โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมนะ Gamer ก็อยู่ Minecraft Sky War นะครับอยู่ในเซิร์ฟของไฮพิกเซลอยู่ในโหมดของทีมนะครับผมโอเคอยู่แมกนัมนะครับโอเคมา หุย ได้ไหลได้ไหล
ได้แค่บล็อก อ่ะโกดอยากต่อทางป่ะโค้ด
โอเคได้แบ่งแบ่งแบ่งของครบแล้วใช่ไหม
อ่ะโค้ดอยากต่อทางอ่ะโค้ดโค้ดเธอเลยโค้ดถ้าโค้ดโค้ดไปรอด
เดี๋ยวแบ่งแบ่งของก่อน ของก่อน
แบ่งของลงข้างล่างก็ได้นะโค้ดถ้าโค้ดไม่อยากโดนสอย ฮะชุดเกราะไม่มีอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปสิ ธนูบินมาเต็มเลย
ทางไหนบ้างวะไม่มีใช่ไหม
ขึ้นไปดิขึ้นไปเลยไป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 สายกลางสายกลาง ไปเร็วๆว้ายอ้าย
เฮ้ย ไอ้ไอ้
แย่มากเลยวะ